สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีครับไอคิว สวัสดีครับ
ขอบคุณ ไอคิวน้องไอคิวขอบคุณมาลัยนะครับ ดีใจหลาย
ข้างหน้าก็ได้หยุดไปแป๊บนึงนะครับ พี่น้องหยอกกันนะครับ
ไอคิวพี่ลำเพลินมาให้แม่พับหัวใจให้เอาไปให้พี่
วันนี้อุ๋งอิงจะไปเตรียมตัวนะครับ มืออื่นแล้วเด้อพี่น้องครับสองเวที เออถึงวันแล้ว
นี้แล้ว เรียนว่าเที่ยงบ่
ก็โอเค
มืออื่นไปเด้อค่ะ
<laughs> อยู่บ้านอีหลาเลย
ไปเด้อค่ะมืออื่น ไปไปเด้อ
ไปทางนี้ลูกไปทางนี้ไปทางนี้
อย่างนี้ลูกพ่อเอกรถวันนี้เรารอตรงนี้
แม่พับหัวใจให้
พ่อเอกให้ยืน
เร็วๆพี่จะไปแล้ว
อุ๋งอิงเดี๋ยวเขาไปเอารถก่อน เอามาตรงนี้กับพ่อเอก
เออพ่อ
เออมาเอาของมา
เดี๋ยวถ่ายให้
กุญแจรถอยู่ไหน
ไปทางนี้
แล้วไม่เดี๋ยวพ่อผมจะไปรถก่อน
พ่อเอกจะกลับมานี่พ่อเอกบอกไม่ไม่อยากให้เดิน
เพราะว่ามันไม่มีสังกะสีแล้ว
ไม่มีทางสีแล้วคนเยอะด้วย
แล้วเขาตีกันด้วยตอนนี้
เราออกประตู
เอาคือถ่ายรูปจ้ะจะกลับแล้วเหรอคะ ไม่ได้ค่ะไม่ได้ หญิงพ่อพ่อจะกลับแล้ว
ไม่ใช่ ไม่ต้องกลับ
ช่างเชิดชมงามพระโอเค thank you
ท่านไหนว่ายังอยู่ที่โอเค thank you
วันที่หนึ่งแก้บนสามสิบวัน
ว้าตามอุ๋งอิงสามสิบวันเหรอคะว้ายี่เลียอุ้ย
เลิศมาก
ว้า
ไม่ได้ก็ต้องได้เจบีเออ
ต้องได้ค่ะ
ลาพักร้อน
ว้าลาพักร้อนอ่ะ
ลาพักร้อนหรือเปล่าพี่แบบ
พ่อเอียงเกาะพ่อยุทธยังไม่ครบเลยนะคะ ผ่านไปแล้วฤดูกาลหนึ่งต้องมาตั้งหลักใหม่ค่ะ
ครบอยู่แล้วไม่ต้องกลัว
ห้ามลาห้ามขาดค่ะ
สามสิบวันกับหนึ่งกับหนึ่งชุดการแสดง
อืมหนึ่งชุดการแสดงหมายถึงอะไรคะพ่อ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งชุด
ตัดให้ชุดหนึ่งเหรอคะวูกลับแล้วด้วยจ้า พี่พระเอก ป้าดพ่อพี่บ่าวจะมาแก้บนน้องอุ๋งอิงค่ะ ตามลูกสาวสามสิบวันค่ะ แล้วก็ชุดชุดแบบอลังการงานสร้างเลยใช่ไหมคะ แบบชุดอัน
ทะเลน้อยแต่ไม่ใช่
ชุดทะเลอันนั้นน่ะป้าด
อันอันนี้อันนี้ไม่ใช่ทะเล
รู้ไหมพวงมณีบอกว่าไง
อันนี้ลูกสาวเลือกเอง
พี่กี้พี่กี้เราขึ้นไปเราขึ้นไปเป็นสนมในฉากหนึ่งได้ไหมผมนะ
เดี๋ยวอู้อู้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่สนมเหรอเรา
มอ เออได้อยู่นะ
ระวังเขาตีหนักกว่าเดิมนะพี่จี้
แต่งแต่งหญิงก็ไปเป็นสนมได้ไหมเหมือนว่าอ๋อ
แต่งหญิงก็มาโอ
ได้อยู่เด้เราเราเรื่องความน่ารักน้องลำเพลินค่ะ
้
มี เอฟ ซี เอาเงินมาให้หนึ่งร้อยแล้วทีนี้น่ะ ไปเปิด TikTok เปิดแบบพับหัวใจ
ไปกันแล้วคุณไปให้เลย
อุ๊ย แล้ววันนี้เพื่อนก็เลยมาให้แม่แม่พับให้หนูหน่อย
อ๋อ
แม่เร็ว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 
ให้ลำเพลินเหรอ
พี่อุ๋งอิงจะจะเสร็จแล้ว แม่ต้องทันเร็วเร็ว
ครับมายัง
เออ เร็วเร็วว่าสั้นแป๊บหนึ่งลูกสะดอกแม่กับพับมาเปลี่ยนแม่ก็เปิด
ไม่เรา
TikTok พับ ที่นี่ อันแม่ก็ไม่ได้ย่างน้ำไปเห็นแต่ว่าเอาไปให้พี่อุ๋งอิงแล้ว
มอไซค์ฝั่งโน้นรอดไหม
น่ารักมาก
เราขึ้นรถก่อนก็ได้
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เราตรงออก
ขึ้นเลยนะห้ามขึ้นรถนะขึ้นเลยนะห้ามขึ้นรถ
<laughs> ไปขึ้นรถแม่เลยมื้อนี้คนหลายค่ะค่ะ คนเยอะมาก แบบจนข้างนอกล้นออกมาเลยฮะกำลังออกมาค่ะ
โชคดี
เจอกันใหม่ นั่งไปได้ก็ไปได้ครับ
ไปยังไงยังไงยี่สิบเก้าวัน
เอาเจอกันที่บ้าน
ตายแล้วกูเหลืออีกยี่สิบเก้าวันเหลืออีกกี่เดือนเนี่ยสาวน้อยสี่เดือนห้าเดือน
ถ้าไม่ครบ ถ้าไม่ครบต้องมาตั้งหลักใหม่นะคะ
เจบีจะตั้งหลักทั้งปีไม่ได้
<laughs> มื่นพรุ่งนี้แล้วค่ะ งานกฐินบ้านน้องอุ๋งอิงค่ะ ตั้งเวทีสองเวทีในพื้นที่เดียวกันที่ที่โรงเรียนบ้านหนองคูค่ะ เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง มาได้เลยค่ะ มาให้กำลังใจทีมงานกันหลายๆค่ะ บัตรหน้างานหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ รวมทำบุญกับพระเอกน้ำค่ะ แล้วก็กลุ่มปิดทักไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจค่ะ
มาพี่น้องอย่าลืม
บ๊ายบายค่ะ
พี่รถไทย
บ๊ายบายเตง
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายเตงเอ้าครับเตง
มาพี่น้องเดินทางต่อนะครับ
คนเยอะมาก
ป๊าดคนหลายอีหลิมือนี่
คนคนเป็นล้านคนเลย
คนเป็นล้านคนเลย โอ
เอา
้
ไม่ได้เอาของคืนพี่เติ้ลเลย
เดี๋ยวเพื่อนก็ตามไปลูกอ่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอคิว
เออพอแล้วพอแล้ว พอแล้วลูกพอแล้วครับพ่อยอมแล้วมันเบาอีกทีเดียว
แมน
ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องครับโอ้ยบว่าจะไปเรียนใส่กำลังใจล้นลามนะครับขอบพระคุณจากใจจริงๆนะครับหมอลำกับมีกำลังสู้ดิอื่นครับบันอีหลาจัดหนักจัดเต็มแท้แน่นอนเพราะรถจัดเชียงเสียงให้แบบช่ำๆไปเลยมื้ออื่นครับ
นี่ไงรถอาเล็ก
เอารถอลิสตัวเนี่ย
ใช่
รถเราเดียวอ่ะยังจืดเลย
รถพี่ออก
ขนาดจืนคนยังมาปานนี้เนาะ
เมียน
ฝนมันตก ตกแค่ แค่ช่วงก่อนแสดง เพราะตอนแสดงฝนหยุด พูด พ่อเบาพ่อเบาไต้บนลูกสาวไว้ว่าสั้น จะตามลูกสาวสามสิบวันแล้วก็หนึ่งชุดการแสดง
ว่า โบ
ชุดที่ว่าเป็นชุดหอยชุด
ชุด
ปูที่ครู่เอตันให้น่ะ
รูปทะเลทะเลทะเล
เออ เราเป็นคนจัดด้วยน่ะ
เออ
แล้วเป็นเราเป็นคนตัดให้ด้วยน่ะ
สีฟ้าฟ้า
ไม่
โอ้บ้านหลังนี้สวยจังเลย
เอ้าวัดเดิมที่เรามาด้วย
ไหนไม่เห็น ที่ไหนคนละบ้านคนละหมู่บ้านลูก
แต่หน้าวัดมันเหมือนนะ
เหรอ
เหมือนเลย
หัวเปียกหมดเลยเล่นกับพี่ลำเพลิน พี่ลำเพลินมาเร่งแม่ให้ไปพับหัวใจไปให้พี่อุ๋งอิง เร็วๆเร็วๆแม่ อีแม่ พี่อุ๋งอิงจะลงแล้วน่ารักหลาย
ลำเพลินน่ารักมากนะครับอยากเอาเงินพับเป็นรูปหัวใจไปให้พี่สาวเพิ่นก็เลยเอาเหรียญไปให้เห็นพ่อโจถ่ายคลิปอยู่
น่ารักเลยว่าเป็นพนนอยู่เทิงพุ่นถ่ายคลิปลูกเนาะ
ลำเพลินอย่าเอาเงินไปพี่หญิงเร็วๆแม่เร็วๆอีแม่ดิ
แม่เร็วเร่งหน่อยเร่งหน่อยจะไม่ทันแล้วโอ้ย เอาเดินทางแล้ว
ไหน
เอาโอเคครับ คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสำนีอยู่ดีมีแฮง
อะไรเธอ
สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยทุกผู้ทุกคนครับสุขหมานครับ
สวัสดีครับไหน สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บเก่งมากเลยลูก